คำแนะนำจากรุ่นพี่นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก่อน หากมีโอกาสเพิ่มความสำเร็จให้กับสตาร์ทอัพหน้าใหม่ ได้แม้เพียง 1%ก็คุ้มค่าที่จะฟัง ก่อนอื่น ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ Jack Dorsey ผู้ก่อตั้ง Twitter ให้คำแนะนำว่าคุณจำเป็นจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ไม่เช่นนั้นบริษัทของคุณก็จะกลายเป็นแค่บริษัทเล็กๆที่น่าสนใจ แทนที่จะกลายเป็นบริษัทยิ่งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ Alexis Ohanian ผู้ก่อตั้งเว็บบอร์ด Reddit บอกว่าสิ่งที่สตาร์ทอัพหน้าใหม่มักทำผิดพลาดก็คือ ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาที่แท้จริง ซึ่งจริงๆแล้ว คุณจำเป็นจะต้องค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาที่แท้จริง ที่ผู้คนกำลังเผชิญอยู่ หรือหากในตลาดมีคนที่คิดวิธีแก้ปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็จงหาวิธีแก้ไขปัญหาที่ดีกว่าเดิม และช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นไปอีก Pete Cashmore ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Mashable.com แนะนำว่าหากคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ ก็จำเป็นต้องหาเวลาและพื้นที่ใช้สมาธิทดลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือปล่อยของได้อย่างเต็มที่ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกรบกวนบ่อยเกินไป ไม่เช่นนั้นคุณจะต้องใช้เวลาในการวอร์มเครื่องเพื่อตั้งสมาธิใหม่นานขึ้นทำให้โอกาสประสบความสำเร็จน้อยลง ขอบคุณข้อมูลจาก Blue O'Clock ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ